สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ วันที่ 9 เมษายนหนูบูจะมาอะไรคะ คุณหนูบูสัญญากับแม่ว่ายังไงคะ จะมาใบ้ตัวเลขให้คุณแม่ไปเสี่ยงทาย ซื้อลอตเตอรี่วันที่ 16 เมษายนนะคะเนาะ เจ็บตาด้วยไม่รู้ซนนาน เอาตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจนะ สาธุตั้งใจดีๆนะลูกเด้อลูก ลูกอ๋อ เอาหงายตัวแรกเลยลูกหงายตัวแรกค่ะหงายตัวแรก หงายให้แม่ค่ะ หงายให้แม่นะลูกนะ เอาหงายค่ะหงาย ลูกจะหงายตัวไหนเอาตัวไหนลูก3นะคะเอาอีกอ่ะ3อะไรเอ่ยเอา3อะไรเอ่ยลูก มี3อะไรเนาะ3อะไรลูก ดูดีๆมันข้ามกัน3อะไรคะ3 3 6ค่ะท่านผู้ชม36 36แล้ว เอาอีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง6อะไรเอ่ย36อะไรดูดีๆนะ ดูดีๆเด้อความหวังกับลูกกำแพงเด้อ36อย่างลูกลูกดู ลูกดมดีๆดมดีๆว่ามันเป็นตัวใดลูกไหนไหนแม่ดูสิ เอ้า363 363ค่ะท่านผู้ชม363นะคะ363ค่ะ ลองเสี่ยงกันดูนะคะ363 363 363นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ วันที่ 9 เมษายนหนูบูจะมาอะไรคะ คุณหนูบูสัญญากับแม่ว่ายังไงคะ จะมาใบ้ตัวเลขให้คุณแม่ไปเสี่ยงทาย ซื้อลอตเตอรี่วันที่ 16 เมษายนนะคะเนาะ เจ็บตาด้วยไม่รู้ซนนาน เอาตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจนะ สาธุเอาสาธุก่อน สาธุก่อนลูก เอาสาธุก่อนสาธุลูก เอาหงายตัวแรกเลยลูกหงายตัวแรกค่ะหงายตัวแรก หงายให้แม่ค่ะ หงายให้แม่นะลูกนะ เอาหงายค่ะหงาย ลูกจะหงายตัวไหนเอาตัวไหนลูก3นะคะเอาอีกอ่ะ3อะไรเอ่ยเอา3อะไรเอ่ยลูก มี3อะไรเนาะ 3อะไรลูก ดูดีๆมันข้ามกัน3อะไรคะ336ค่ะท่านผู้ชม36 36แล้ว เอาอีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง6อะไรเอ่ย36อะไรดูดีๆนะ ดูดีๆเด้อความหวังกับลูกกำแพงเด้อ36อย่างลูกลูกดู ลูกดมดีๆดมดีๆว่ามันเป็นตัวใดลูกไหนไหนแม่ดูสิ 363 363ค่ะท่านผู้ชม363นะคะ363ค่ะ ลองเสี่ยงกันดูนะคะ363 363ค่ะ363นะคะ